สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องน้องมิ่งดั้มซิ่งนะคะ หลับตอนไหนไม่รู้นะคะมัวแต่รอพ่อกินข้าวแล้วก็หลับ <laughs> แล้วตื่นมา พ่อเรียกเมื่อกี้นะคะ ว่าหนูเอาได้ไหมเนี่ยพ่อ
หึ
มีอะไรจะให้ดู ทุกคนเฮ้ยจับตรงไหนเนี่ย
ติง
ว้าว อุ้ยอ้วนมาก นี
ไล่จับเมื่อกี้
่ ดูอันไหนพ่อคุกคุณเลย น้องตัวอ้วนมากอะ ว้าว พ่อตอนตอนเราไปดักมันไม่ใหญ่ไม่มีอะไรในใหญ่ขนาดนี้เลยจ้ะ
มีมี
เนี่ย
ครับพอได้หลายตัวแล้วตัวใหญ่กันนั้น
หนูไม่เห็นได้กิน ว้าทำไมตอนหนูไปพ่อได้แต่ตัวเล็กๆเลยอะได้แต่ทำไมเจอรี่อะ
<laughs> เยอะเยอะ
เอาเปลี่ยนที่เทแล้วนี่
ครับ
เห็นรูใหม่ๆอยู่ใช่ไหม
ครับ
อ๋อ เอ๊ได้กับข้าวแล้วค่ะ อันนี้
กับข้าวเย็น
ใช่สำหรับอันนี้บางคนกินบางคนไม่กินนะคะทุกคน นะคะ นี่ มีทั้ง
แต่ เป็นอาหารที่พ่อชอบมาก <laughs> พ่อจะชอบมากเลย
อุ้ย อะไรอยู่ใน
อ๋ออาจารย์ก็จะไล่ตัดกิ่งไม้ไป กิ่งไม้เยอะ
อ๋อ
เข้าในสวนเลย
ได้สวนยางค่ะทุกคน
ครับ
ตื่นเมื่อกี้เลย พ่อไม่จับเลยนะ
ครับ
<laughs> น้องตัวใหญ่ เอ๊ะ แสดงว่าต้องมี อีก เยอะเลยใช่ไหมคะ
ครับเดี๋ยวรอดูว่าจะมีหรือเปล่า
ใหญ่มากเลยนะ หนักมากด้วยอ่ะ
กับข้าวเย็นนี้
<laughs> เอ๊ อะไรพ่อโชว์ไหมพ่อโชว์ไหม ให้เห็นหน้าพ่อด้วยถ่ายรูปก่อน
กับข้าวเย็นนี้ครับ
<laughs> โอเคค่ะ เรียบร้อยค่ะ ก็ มาเข้าเรื่องที่ ที่เทต่อนะคะ ว้าว ออกมาจากรถก็มันก็จะเย็นๆหน่อยนะคะ แล้วก็ไม่ได้ใส่เสื้อกันหนาว แต่วันนี้กัน อุ้ยเมื่อกี้มิ่งหัวร้องเพลงใช่ไหม ที่ชอบร้องเพลงท่อนนี้เหรอไม่ว่าเป็นเพลงเพลงอะไร สวัสดีค่ะ อย่า ทางเข้ายากนะ เราต้องมาเอากิ่งไม้ออกก่อนนะคะ
ว่าลำเลียงคืออย่าง คือ สบายก็
เป็นต้นยางเนาะ ป้า
ตัดงานไงเลยด้วย
อู้
ตัดไหม ตัดเลย
แต่ว่ายังมาหาคอย
ตัดไปเลยตัดตัดไปตัดเสียง ตัดเสียงไงไง ตัดเสียง
ระวังนะคะ
เขาจะต้องขาดเขาหน่ะ
แค่
หาแล้ว <laughs>
คิดหนาคอยก่อน
เต็มเต็มแล้ว
เทไปอีกลึกไหมคะนี่
โอ้ เจ้าอยากได้เราทุกคน
เฮ้
เบิดไปละ
ใส่เกียร์สามโลด
จวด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 
เกิดมาได้ฟ้า
โอ้
<laughs> ใช่ อย่างนี้ไม่ต้องมาอยู่เฝ้าบ่อแล้วเนี่ย ได้เยอะๆเลย จะมาอยู่อย่างนี้แหละ
ใส่ละมองเทอยู่ใส่เนาะ
อยากเหรอเด้อ ทางอันนี้ป่ะ ทางรีบตรงไหมเนี่ย โอ้ พอเริ่มโม้เรื่องหนูแล้วว้าว ตรงนี้ไม่มีที่ร่มเลย มันอะไรกัดขาเนี่ย โอ้ อันนี้อ่ะทุกคนที่มันเป็น เหมือนน้ำอ่ะ ที่จะเป็นอันวงกลมเล็กๆอ่ะ ที่เวลามาสวนมาอะไรมันจะติดขานะ เจ็บอ่ะ ไว้เอาออกก็ได้ มาดูทางเข้านะคะ นี่ก็ อ้าว เบี้ยครูหายไปใส่ เห็นแต่ เทเลอร์ แบตสิเบิร์ดแล้วจะไม่ได้ถ่ายคลิปแล้วบ่เด้ จะเร่งถ่ายคลิปนิดนึงนะคะ ก็คลิปอาจจะ ไม่ค่อยได้สต็อปเยอะเท่าไหร่ มั้ง ทยอยเข้ามาแล้วนะคะ ที่ตรงไหนเนาะ เอากิ่งออกอีกแล้ว <laughs> เทตรงไหนเนาะ เราจะเดินตามเข้าไปดูเลยนะคะ กดติดสถานการณ์แบบ ใกล้ชิด ว่าถ้าไปไกลแล้วให้หนูเดินไปนี้ อ๋อ ญี่ปุ่น ก็ไกลเหมือนกันนะคะ เดินเต้นดัมเมเยอร์มานะคะหักไม้แถวนี้แหละ <laughs> อันนี้มันจะมันจะหักอ่ะ ไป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  ไปเลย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 เฮ้ย หนูไม่ได้เอาแมสมา <laughs> ไปไปค่ะ เดี๋ยวรอนิดหายนิดนึงก่อน พ่อ พ่อ ได้หนูด้วย
ไหน
ตัวใหญ่
บอสอยู่ไหน
อยู่บนรถ
พ่อพ่อเองชอบหนูนะ
ก็
ชอบอีหนูเลย
พ่อบอกว่าช่างเขียวเห็นก็เลยแบบวิ่งจับกันอันนี้เลยอะ <laughs> วิ่งจับจนเปื้อนหมดเลย
ขนาดนั้น ไหนมันอยู่ตรงไหนเต้ยเดี๋ยวจะไปคุยอะไรดิ
<laughs>
ฮะ
อ่ะ
เฮ้ยลืมไม่ได้เหรอ
<laughs>
เอามา เส้นได้มันเยี่ยยังใหญ่อย่างนี้คือนู่นแล้ว นู่นไปนู่นไปนู่น
นี่ที่เทอยู่ตรงนี้ค่ะ
โอ้ทำทำไมไม่ต้องทำ ไปดันแต่เทดินนั่นแหละ เคยมีหนอสองรถ
นะคะ
เกี่ยวอะไรก็ต้องมันเนาะไม่ต้อง
คุณพ่อคือของชอบของคุณพ่อเลยนะคะ บางคนก็ถามว่าเฮ้ยน้องมิ่งกินได้หรออะไรอย่างนี้ กินได้นะคะ ก็ ถูกปากบางคนนะคะ แล้วก็บางคนกินไม่เป็นนะคะ ตอนแรกมิ่งก็กินไม่เป็นนะ แต่ว่าพอแบบได้ชิมมา ถามว่ากินเป็นไหมก็กินเป็นนะคะ ถามว่าชอบไหม
เกี่ยวด้วยกันไปไป
ก็ ก็ชอบอยู่นะคะ ชอบอยู่แปลว่า
ไป
ก็ชอบนั่นแหละ ก็ชอบแต่ว่าไม่ได้กินบ่อยนะคะ หายาก
ไม่แค่ไอ้
โอ้ย
นะคะ ว้าว ปูนปูน เดี๋ยวเราจะเดินไปรอคุณพ่อ อุ้ย อันนั้นติดเต็มเกงเลยนี่ทุกคนไอ้ตัวนี้ เอาไปแกะบนรถดีกว่า เดี๋ยววันนี้จะไปนั่ง อยู่ตรงแมคโครเลยนะ <laughs> จะไปวิ่งจับแทนคุณพ่อแล้ว วิ่งจับแทนนะคะ ก็ เดี๋ยว ไปรถก่อนนะคะ เอาจริงนะ วิ่งจับแทนคุณพ่อได้เลยนะ เรียบร้อยจ้า แต่พ่อคุกฝุ่นเลยนะ อย่าไปคุกฝุ่นนะพ่อมาแบบวิ่งจับนี่ <laughs> ร้อน ก็ได้แต่พูดแต่กันเลยค่ะว่าร้อนนะคะ แต่ว่า ประเทศไทยใครๆก็รู้เนาะ <laughs> กลับมาต่อที่สายดันเลยจ้า นี่เด้อ อ้าว หาวเลย <laughs> ก็ หลับตอนไหนไม่รู้อ่ะ รอพ่อจนหลับอ่ะ พอหลับแล้วก็ พ่อเพิ่งมาปลุกตอนที่ได้หนูมานะคะ แล้วก็ปลุกปุ๊บแล้วก็ลุกขึ้นมาแล้วก็มาถ่ายเลย ก็อาจจะมีอาการ ง่วงนิดนึงนะคะ ค่ะ ก็โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอลาไปก่อนค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ นะคะ ใครอยากกินหนูก็ เอาหนูไหมคะ หนูที่จับได้เมื่อกี้ล่ะ <laughs> ขำๆนะคะทุกคนค่ะ ก็แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ